สายันหายใจ เสีย แต่ แม่ใหม่ไม่มีสตังค์แดงเดียวเอาไป ขอภูมิใจให้ และแล้วสายันหายใจที่บอบช้ำคนใจดำเขากับเมื่อใคร หัวใจ
โชโน่มาด้วย
หมดความหวังสิ้นกำลังใจ อากาศขาดหัวใจทอดตลาด
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
ดวงนี้นั้นผู้หญิงจึงจากใจ แถมตัวให้ฟรีสายัน ให้เงินใจดี ไม่มี หัวใจดวงนี้สายันอนุโมทนา
เขาไปตัดผมร้านไหนมาวะเนี่ย
จีเลยพ่อ ไม่ดีซะแล้ว รอรับอยู่
สายันหายใจใครก็ซื้อ ที่ได้ไหมไม่มีสตังค์
ไม่ไม่ดังไม่ดังหลบหลบหลบ
สายันหายใจที่ ใจดำ พัง โอ้ เศร้า
ไม่ไม่ดังเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ไม่ไม่ดังไม่ดังเปลี่ยนตัว
ผู้หญิง
พี่เปาพี่เปา
แถมตัวให้ฟรี
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่คุณพี่ไก่แหบ คุณพี่
มึงแค่หัวหน้า
ไก่แหบ นั่นและแดกได้ด้วย คุณพี่กูลืมบอกกูคิดว่าจะโยน
กินได้เพราะว่าเสียงแหบอยู่แล้ว
คุณพี่ไป
ใจแหบ
มันเยิ้มเลยนะ
กินแล้วเสียงก็แหบ
อย่ากินของมันพรุ่งนี้ร้องเพลงเดี๋ยวเสียงแห้ง
ไม่ทันแล้วก็ของมันไม่ใช่เหมือนของกูเลย แล้วจะเคี้ยวยังไง
กูก็พากไม่ทันน่ะ
ขอที่
เดี๋ยวปกติเขาจะโยน
พูดต่อด้วย
ปกติเขาโยนวันนี้เขาแดกเลย ตายจะมั้ง
ไปลูกเดี๋ยวกลับไปเล่นที่บ้านกันลูก
พ่อ
เอารองเท้าพ่อมาลูก แหมเสียดายเนี่ยมันคับไปหน่อย
โอ้แต่ครับมันไม่หลุดหรอก
เดินเจ็บ มันไม่ให้ลองไงมันเลยแน่นไปหน่อย นี่ถ้าได้ลองนะเนี่ยจะซื้อไซส์ที่มันหลวมกว่านี้
รองเท้า จะเอาหลวงวันนี้เลย ถามจริงรองเท้าหรือเรือสำราญเนี่ย น่าเข้าไปนั่งแดกข้าวเหลือเกิน
ดูที่มีแจ็คกะโรสไหม
อันนั้นมันไททานิก
ไม่ใช่ไททานิกลูก
ไอพี่เป้ามาแล้วก็ทักทายแฟนคลับเลยครับ
แป๊บหนึ่งไก่ติดฟัน
ฮะ
เดี๋ยวจะหาพ่อเคี้ยวก่อนเลยพ่อเคี้ยวจับพ่อเคี้ยวเคี้ยวให้เสร็จ
มันพูดอะไรของมันนะ
สาธุเวรกรรมมีจริงขอให้เสาอันนี้ล่วงใส่เล็บ
ไม่ได้
เอาไม่เอาไม่เอาขอโทษแม่ จะให้เลิก
เอาล่ะ ไหนๆก็ ก็
แม่เขารับไม่ได้หรอกทีเนี้ย
แม่ พอ พอ ส่งมาเลยเดี๋ยวหนูเฟี้ยงเอง
หนูต้องคอยรับ
เฟี้ยงมันเจ็บ
หนูต้องคอยรับรองเท้าพ่อสิลูก
เออเดี๋ยวรับ